สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนวันนี้เรามาคาเฟ่แล้วจ้าเพื่อนเพื่อน
คาเฟ่อะไรลูก
คาเฟ่มอ
ไปดูข้างในกันไหม
นี่
ไปครับ
นี่คาเฟ่
โอเค
นี่จำนวนก็เป็นแบบน้ำทาง
อ๋อ ทางเดินไม้ไผ่นะ แล้วก็
นี่เราก็เป็นน้ำผ่าแบบนี้
อ๋อ ทางเดินไม้ไผ่นะครับ
ครับ
มีไฟด้วยเนาะ เฮ้ย มันเหมือนเป็น
นี่ตอนนี้เป็นอิ่มครับเพื่อน
อ๋อ เป็นหิน เหมือนแบบเป็นอินเดียแดงไหมครับ โอ้
ๆนี่
พื้นเป็นหินเป็นขวากนะครับ ไหนเราไปตรงไหนมันมีทะมันมีน้ำทะเลให้ดูไหมครับ
มีนะ
ไปดูหน่อยสิ
เราต้องเงิน มากันดูนะครับ นี่ เราได้ดูนะเดี๋ยวจะดูนะ
อันนี้เป็นชิงช้านะ อ๋อ เป็นชิงช้านะ นั่งชิงช้าได้นะ
นี่
ตรงนี้เป็นอะไรครับ
น้ำป่านครับ
ไม้ไผ่ บันไดไม้ไผ่เนาะ
นี่ตอนนี้ ตอนนี้
เฮ้ย
น้ำป่าน
ตรงนี้เป็นทางเดินไปตรงไหนอะไปทะเลเหรอเนี่ย
น้ำป่าน ตั้งเป็นดูทะเล นี่ตอนนี้จะเป็นน้ำผ่านบุเรือนะ จะเพิ่มขึ้น
โอ้ ต้องเดินระวังด้วยนะเนี่ย ใช่ไหม
ต่อ นี่วันถ่าย
อ๋อ ตรงนี้เป็นทะเลนี่นะ
นี่จะเพิ่มขึ้น
ตรงนี้เป็นอะไรครับ
ที่นั่งถ่ายดูจะเพิ่มขึ้น
ที่นั่งถ่ายรูป
ใช่
อ๋อ นั่งไปถ่ายรูปไปก็จะเห็นวิวตรงข้างหลังด้วย
ตรงนี้ตัวได้ด้วยละเพื่อน
ฮะ
ตรงนี้จะตัวได้ด้วย
ตกได้นะ ต้องระวังใช่ไหมครับ
ตั้งจับ
สามารถตกได้นะครับ เพราะว่าไม้ไผ่จะไม่แข็งแรงนะ นี่ อ๋อ
ตรงนี้จะเป็นที่จับลูกหมูจังตรงนี้จะเป็นที่จับลูกหมูจังจับบัน
อันนี้เป็นคาเฟ่
จุมันนู่นนะจับนี่มันน้ำดีนู่น
อ๋อ มันมีรูตรงนี้นะ ตกได้ครับ โอ้ยอย่างนี้ตกน้ำได้เลยนะ
นี่
เดินไม่ระวังเนี่ย
มันเป็นน้ำจากดีนะมันมีปลาจะดามด้วย
อ๋อ อ๋อ เป็นน้ำทะเลมีปลาฉลาม อุ้ยปลาเยอะเลยนะ
ใช่
อ๋อ
เป็นปลาก็เป็นม้าป่าอีกครับจับขึ้นขึ้นที่
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนครับ อ๋อ นี่เหรอ ทางไปห้องน้ำเหรอ ไปดูซิ อุ้ย มันเหมือนต้องมุดนะ
นี่
เฮ้ย ทางนี้เหรอ โอ้ มันเหมือนแบบว่า อ๋อตรงนี้ก็เป็นอีกที่นั่งหนึ่งเหรอ
ใช่
โอ้อีกโซนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราหาห้องน้ำก่อนครับจู่โจม เฮ้ยมันเป็นเขาวงกตหรือเปล่าเนี่ย ต้องเดินให้ดีนะเดี๋ยวเราหลงทางนะครับ
นี่ โอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
อ้าว
ไหนตรงไหนไม่ใช่เห็นไหมเราหลงทางแล้วครับ ห้องน้ำตรงไหนลูก
ไม่รู้อ่ะ
ตรงนี้ไหมนี่
อย่างนี้มัน
เดี๋ยวซ้ายหรือเปล่า
ไม่ได้นะ
โอ้ไปเลย
ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่ใช่ไหม
นี่ไง
ใช่ใช่เพื่อนๆนี่จานกันห้องน้ำก็เป็นแบบนี้นะเพื่อน
เฮ้ย โอ้ ไหน
ๆนี่ห้องน้ำเดินไปตรงนี้เลยตรงนี้ก็เป็นน้ำสานะเพื่อนๆนี่ห้องน้ำ
โอ้ใช่ใช่ใช่ไป อ๋อ ใช่ไหม
จ้ะ
โอเคใช่ใช่ใช่ห้องน้ำนี่เองเจอแล้วครับ
นี่นะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว โอเค
นี่ห้องน้ำก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ก็เป็นน้ำผาแบบนี้
อ๋อ ไม้ไผ่นะทางเดินนะ
จ้ะ
ว้าว
นี่จานนึงก็เป็นอีกเละๆแบบนี้
โอ
ที่จาน้นึงก็เป็น ปูน ปูนแล้วก็มีฟันนี่ แล้วก็มีน้ำผ่านน้ำผ่านเยอะ
โอ้มีไฟ
มาก
อ๋อ
นี่แล้วก็ฟัน
ไหนเราออกไปทางไหนเนี่ย
ทางนี้ก็ได้
ทางนี้เหรอ
นี่ จานนึงก็เป็นอีกนะครับเพื่อนนี่
โอ้ยมีหมอกควันด้วยลูก มันมีหมอกควันด้วยครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa.